สวัสดีครับ สถานการณ์โควิด -19 ในขณะที่ประเทศไทยเราประกาศภาวะฉุกเฉิน 50 กว่าจังหวัดในประเทศไทย มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 รวมแล้วพันกว่ารายแล้วนะครับ แต่จังหวัดลำปางของพวกเรายังรักษาเลขศูนย์ไว้ได้มาจบจนทุกวันนี้ ซึ่งในเรื่องนี้ต้องชื่นชมพลังของพวกเราชาวลำปางที่ให้ความร่วมมือภายใต้การนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ผู้ว่าหมูป่า ดร.ณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ท่านได้พูดว่าเด็กที่ติดถ้ำขุนน้ำนางนอน อยู่เป็นเดือนกินแต่น้ำไม่มีแสงสว่างยังอยู่ได้ พวกเราอยู่ที่บ้าน มีอินเทอร์เน็ต มีไฟฟ้า มีทีวี มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก อาหารการกินดีทุกอย่าง คงไม่ลำบากไปกว่าเด็กๆ 13 หมูป่ากันนะครับ อดทนกันสักนิดหนึ่ง เราจะร่วมด้วยช่วยกันอยู่ที่บ้าน Social Distancing เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็น ซึ่งในเรื่องนี้นายแพทย์บรรเจิด นนทสุด ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปาง ก็ฝากขอบพระคุณพี่น้องประชาชนคนลำปาง ที่ห่วงบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลลำปาง มีหลายภาคส่วนเข้ามาบริจาคสิ่งของและเงินจำนวนมากมาย แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่พวกเราอยากได้ความร่วมมือ ก็คือให้ทุกท่านอยู่ที่บ้าน แค่ท่านอยู่ที่บ้านจะช่วยให้สถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดลำปางเป็นศูนย์ได้ต่อไปอย่างไร เราไปดูจากคลิปนี้กันนะครับ
สรุป Social Distancing ฉบับสมบูรณ์ โควิด -19 ไวรัสที่แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว จากหลักสิบสู่หลักแสนคนภายในเวลาไม่กี่วัน สิ่งที่น่ากลัวของโควิด -19 ไม่ใช่ความรุนแรงของอาการ แต่กลับเป็นการไม่แสดงอาการในช่วงแรกทำให้คนคิดว่าตนเองไม่ได้ติดเชื้อ และกลายเป็นพาหะในการนำเชื้อไวรัสตัวนี้ เราลองดูภาพจำลองสิ่งที่เกิดขึ้น หากให้นายเอแทนคนที่มีสุขภาพดี นายเอเดินทางโดยรถไฟฟ้าไปทำงานที่ออฟฟิศ แต่นายเอมีเพื่อนร่วมงานป่วยเป็นโควิด -19 ถึงแม้ว่านายเอได้รับเชื้อจากเพื่อนมาแล้ว แต่นายเอจะไม่ได้มีอาการทันที จากนั้นนายเอได้เข้าไปเข้าชมการแข่งขันกีฬา นายเอจึงนำเอาเชื้อไปติดคนอื่นโดยไม่เจตนา แต่หนึ่งในคนที่ติดเชื้อจากนายเอเป็นผู้สูงอายุที่มีอาการรุนแรง จึงต้องไปโรงพยาบาล ในขณะที่คนไม่มีอาการก็ยังใช้ชีวิตปกติ ขึ้นขนส่งสาธารณะไปทำงานทุกวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปจะมีคนที่เป็นแบบนายเออยู่ 10 คน 100 คน 1,000 คน เมื่อโรงพยาบาลรองรับไม่ไหว วิกฤตจึงเกิดขึ้น เพราะผู้ป่วยที่เข้าโรงพยาบาลจะมีทั้งคนที่มีอาการน้อยจนไปถึงคนที่มีอาการรุนแรง สิ่งที่เป็นปัญหาคือผู้ป่วยอาการรุนแรงจะไม่ได้รับการรักษา และผู้ป่วยโรคอื่นๆ ก็ไม่ได้รับการรักษาเช่นกัน เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วที่อิหร่านและอิตาลี ผู้ป่วยหลักร้อยพุ่งเป็นหลักหมื่นภายในเดือนเดียว โรงพยาบาลไม่สามารถรองรับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง จำนวนผู้เสียชีวิตจึงมาก ในที่สุดเราอาจต้องให้คนที่มีอาการน้อยอยู่ที่บ้าน คนที่มีอาการรุนแรงเท่านั้นที่เข้าโรงพยาบาล ประเด็นของเรื่องนี้อยู่ที่ยอดผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นมากไม่ได้เกิดขึ้นจากใคร แต่เกิดขึ้นจากเราที่ติดเชื้อไม่มีอาการ ดังนั้นหากเราจะสร้างความรับผิดชอบต่อสังคม ทางที่เราพอจะชะลอเรื่องนี้ได้ก็คือทำให้ตัวเองไม่ต่างอะไรไปจากผู้ติดเชื้อ ไม่ใช้ขนส่งสาธารณะ เลือกทำงานจากที่บ้าน ไม่ไปชุมชนแออัด หรือแม้แต่พบปะในกลุ่มเพื่อน เราเรียกเรื่องนี้ว่า Social Distancing หรือการเว้นระยะห่างทางสังคม หากเราช่วยกัน แม้ผู้ติดเชื้อจะยังเพิ่มขึ้น แต่มันจะชะลอลง เมื่อมันชะลอลง โรงพยาบาลก็ยังรองรับผู้ป่วยอาการรุนแรงได้ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เราได้เห็นตัวอย่างจากจีนและอิตาลี เรารู้ว่าใครทำอะไร ผลลัพธ์เป็นอย่างไร ทำไมจีนปิดเมืองแล้วได้ผลดี แต่อิตาลีปิดเมืองแล้วยังเป็นปัญหา มาตรการปิดเมืองอาจช่วยเราได้ในระดับหนึ่ง แต่ตัวเราคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยยับยั้งเรื่องนี้ได้ โปรดอย่าเพิ่งออกไปไหนหากไม่จำเป็น เพื่อหยุดวงจรการแพร่ระบาดไปสู่คนที่อ่อนแอกว่า ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิด แล้วเราอยากเป็นเหมือนจีนหรืออิตาลี เราเลือกได้
เห็นหรือยังครับการที่เราแค่อยู่กับบ้าน ไม่ออกไปที่ไหน จะช่วยหยุดยั้งการแพร่กระจายของเจ้าเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อลำปางของพวกเรา ให้คงเลขศูนย์ไปยาวนาน โรคติดต่อจะไม่ติดต่อ หากเราไม่ติดต่อกัน ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวลำปางทุกท่านที่ให้ความร่วมแรงร่วมใจครับ